จก จกก่อน ผมคือผู้โชคดีได้รับเสื้อ FC Online X Carnival นะครับทุกคน ตัวนี้นะฮะผมเป็นผู้โชคดีที่ได้นะฮะนี่ เดี๋ยวผมไปยื่นเรื่องก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปในคอมกันนะครับ อันนี้ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ส่งหลักฐานต่างๆเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่ของมาเลยแล้วกันนะครับผมไป จากที่ผมตัดเผ้าตัดผมแล้วก็โกนหนวดโกนเขาเรียบร้อยแล้ว แล้วเสื้อของเราก็มาถึงกันแล้วนะครับทุกคน นี่ นี่นะฮะผมจากกาลีน่านะ เดี๋ยวดู
การีน่าออนไลน์นะครับ บริษัทการีน่าออนไลน์
จะแกะดูก่อนนะครับ ผมก็อยู่หลังบ้านนะฮะ อยู่ข้างนอกเพราะว่ามันร้อนนะครับข้างใน นี่ แกะเลย ทุกคน เห็นไหม <laughs> จก จกก่อน ปึ๊บ โอ้ย มาแล้วครับ เสื้อคานิวา โอ้ย สัมผัสแรก ปุ้ม นี่ นี่ทุกคน เห็นไหม นี่ skin เอฟ ซี อี เอ Sport นะฮะ นี่คานิวา เป็นแบบปักเลยนะครับผม ก็มี FC Online นะ ดูนี้มีคน <laughs> คนดีใจ แล้วก็มี คิว อาร์ code สแกนด้วย เดี๋ยวเราลองสแกน คิว อาร์ code ก่อน ดูแล้วก็จะเป็นนี่ครับผม เป็น เข้าเว็บของ Carnival นะครับ เว็บไซต์ Facebook อะไรต่างๆ โอเค นี่ครับทุกคน เป็นไงครับ เดี๋ยวให้ดูหน้ากระจก โอ้โห สุดยอดเลย แต่มันมืดนิดหนึ่งนะ ขอบคุณกาลิน่า FC Online มากเลยนะครับ ที่ส่งเสื้อสวยๆมาให้นะฮะ ดูครับ โอ้โห ขอบคุณมากๆ ชอบมากเลยครับผม มันก็สามารถร่วมสนุกได้นะครับกับเกม FC Online นะครับทุกคน โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย
비동사 플러스 ing LOVE를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing 내 맘은 아직 ing.